ปลื้มใจจังมาเจอในห่างจังจังเต็มตาหล่อนนั่นนะอายุอาวันตั้งแต่สาวสองหน้าตาท่าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์เป็นของเจ้าของเดิมยังเคยก็พอก็ปล่อยให้น้องมาได้กัน
ของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ให้กัน น้ำติดทุกใจบอกใจแล้วก็รู้ความอันดับไฟไหลแหลกลันงามไม่งามพันละมันลอยดีแม่ห้างมันมาสนิทกับสาวสาวนักเรียนมอแม่ห้างเดิมเจ้าจอมสาวสาว
นักเรียนมอ โอ้ดอกไอ้ขึ้นต่อย้อนนั้นและสาวแม่ห่างคนงามถ้าเป็นเคยเคยมีแฟนแต่ตามมันธรรมดาละคืนแล้วนั่นแต่เคยเคยแล้วเคยฟังแล้วโอ้ว่าถ้าข้าปากกายตั้งใจไว้กับน้องมันไม่น้องเอ่ยไอ้บังเสยแม่ห่างคนไอ
สบายใจยังไงใจพูดได้คุยโอ้สุยสุยไปขอประตูกับหูเลยน้องเนื้อเย็นเป็นแม่ห้างกับบ่ได้ห่างเธอจากทอสงกรานต์ลงมาโกนพี่ในน้องเลยที่โจ
นิยมนิยมที่แสนนิยม
อยากแลยังอยากลองอยากจอแล้วเป็นคนสร้างสมแม่ห้างจะสาวตาคงเป็นในลานและเดียวตาถึงมีราที่ผ่านมาก็เป็นปัญหาได้เธอปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาอย่างเลย
ทำเอ่ยชมว่าสาวแม่ห้างนางมีดาวมีดีเดือสมประการนั่นนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการ
จอจอจอ
จอจอจอใจมาให้คนกันต่างสัตว์มันบอกพักกันสร้างมันบอกห่างที่จังก็ขอได้น้องพี่อยากคงชีวิตกับแม่ห้าง แล้ว
แม่ยังมันอยากลองอยากจอแล้วเป็นคนสร้างสดแม่ห้างจะสาวตาคงเป็นในลานและเดียวตาถึงมีสองสามสี่ห้าก็เป็นปัญหาได้เลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาอย่างเลย เอ้ยโอว่าเท้าแม่ห้างนางมีดาวมีดีเนื้อสมประการน้ำดีสิ่งที่พี่ต้องการพอเลย ถูกจองถูกจอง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 ถูกจองถูกจองถูกจอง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 ใจมาเลยคนกระตังสามันบ่ห่างจะสักมันบ่ห่างกันจังได้พอได้น้องพี่อยากร่วมชีวิต กับแม่ห้างแล้ว
สดๆอีกรอบครับผม ผ่านไปนะครับอันนี้แค่น้ำจิ้มมันได้เนี่ยน้องดอม
เหงื่อไหล
เรียกน้ำย่อยนะครับทั้งเทียผมก็อยากอายอยู่นี่นั่งเบิ้งผ่านมาได้โทรทัศน์ไม่เอาเลยทั้งนั้น ขอบพระคุณทุกความพักความแพงนะครับพี่พี่น้องเสียสละเวลามีคามาให้กำลังใจแม่นจักรพันธ์ในมือนี้นะครับเป็นปีที่สองที่ขวัญใจแฟนเดย์
แมนครับ
งานเก่ามาอารมณ์สมโภชงานอันยิ่งใหญ่ของท่านนะครับขอบคุณหลายๆเด้อนะครับขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่สุขุสุขคนคณะกรรมการนะครับผมท่านนายกนะครับปีหน้าเพื่อนก็บอกว่า
ครับ
อีกนะครับในมาอีกขอบพระคุ้ณหลายๆครับผม
โอ ขอบพระคุณหลายๆครับผม
อาส่วนในคณะกรรมการผู้นำชุมชนเท่าได้ครับเมื่อนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งฟรีหลังจากที่กวดที่แล้วยวัดโพแจ้อันนั้นกระซ้ำแจ้งตีห้ารอบนี้หกโมงเช้าขอเสียงคนที่ฮอดหกโมงเนี่ย
ครับ
อย่าตัวหมอลำเด้อ
จำหน้าได้เบิดจังหวะ
เอออันนี้ผู้ห้องแห้งๆนะดอมกับบ้านคอนมูเนี่ยดูนี่ <laughs> ขอบคุณผู้รักษาความปลอดภัยด้วยนะครับผู้รักษาการสั่งงานในค่ำคืนนี้นะครับจังไหนพี่น้องก็อยู่จนวันเลิกล่าผู้ละจังเมื่อบานมือนี้ขอบพระคุณหลายๆเอาวันนี้สิฝากน้องลูกสาว
ลูกลูกสาว
ลูกสาวตัว
จากคนลูกสาว
หนึ่งมาสองคนตัวมานี่เอาเอาอีหลามาออกมาเร็วๆออกมา ครับผม
เอาสองศิลปินครับดาวดวงไม้
เอาไปอย่างอีกมาเนี่ย เดี๋ยว
เอียงอีก
อันลิเกดำดงอันนี้ดำอย่างนี้
น้องพื้
นี่
ระเบียบแล้ว
โอ้ที่ตามทางที่ยุระเบียบแล้ว โอ้
อิสระเป็นนักนักแสดงอิสระแล้ว
โอ้ เปิดหมวกแม่จะถอดคราบตอนไหนครับ
ตามน้องตั้งแต่ยุโรป
ขอบคุณมาก โอ้ โอ้ตั้งแต่พอเบียบเป็นแล้ว โอเคครับผมครับขอบพระคุณมากๆที่ในระเบียบวัฒนศิลป์
เอาเสียงปรบมือดังๆครับพระเอกแม่จักรพันธ์พี่น้อง
ในระหว่างนี้สิให้พระเอกเข้าออกไปบอกบุญกับ